อือ
อ่าอาจารย์ต่อสวัสดีครับ
ครับผม
โหวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มาตรวจแปลงนาคุณวราพงศ์วงศ์กัณหาครับจันต้นครับผม
เขตไหนครับ
อ่าวังต้าครับปลูกอันนี้กขร้อยเจ็ดเป็นนาดำนะครับ ก็ ใช้กุหลาบแดงเนาะตั้งแต่ สูตรแรกเลยอันนี้ก็เตรียมเตรียมหว่านรอบสองแล้วครับ
โอ้โหอันนี้
ก็เห็นเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ลากยาวนะครับลากยาวแล้วก็กอนี่ เยอะมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างอีกนิด
อ๋อ โอ้เมื่อกี้เห็นถอน เป็นไงฮะ
โอ้โห ควัก
พักเลยเนาะ
ควักเป็นกะปิระยองเลย
<laughs> โอ้ยรากรากเนี่ยไอไอตัวเนี้ยไอตัวกุหลาบเนี่ยที่ที่ ที่มันมีในตัวเนื้อปุ๋ยเนี่ย
อืม
อาจารย์ต่อมันมีตัวอะไรบ้างครับที่ว่าช่วยเร่งระบบรากลำลำต้นแตกกออะไรเงี้ย
โอ้มี ก็มีนอก เนาะนอกจาก เอ็น พี เค ก็จะมีพวกธาตุรองธาตุเสริมครับที่มันเป็น เอ่อ มีแคลเซียมเนาะเนี่ยแคลเซียมต้นแข็งเนี่ยผมจับเนี่ยต้นแข็งมากเลย
อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้หว่านไปอ่า เกือบ ยี่สิบวันละ ก็ยังเขียวอยู่อันนี้แมกนีเซียมทำงานอยู่นะครับแล้วก็พวกกำมะถันพวก
อ๋อ
เอ่ออะไรเนี่ยนี่ครับ เราก็เห็นรากเนาะอันนี้คือธาตุรองธาตุเสริมที่ให้ในกุหลาบแดงนะครับ
อ๋อมันมันมันมีมาในตัวถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรฮอร์โมนน้ำ
อ่าฮอร์โมนน้ำเราให้เป็นเม็ดเราให้เป็นเม็ด
เนาะไอ้นี่ เหมือนคล้ายๆ อ๋อมีเป็นเม็ดกินได้ตลอด
อ่ากิน
มัน
ก็เหมือนคนกินทางปากกับกินทาง สายยางอะ <laughs> อยากกินแบบไหนฮะ
อ๋อ โอ
อ่าอันนี้นะครับอันนี้ก็ขอร้อยเจ็ดนะครับพิโลกเจ็ดสิบสองนะครับ
้ เนี่ย
อ่าอันนี้เป็นข้าวพันธุ์พิโลกที่ ทำ ค้นคว้าและวิจัยเพื่ออ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าครบอายุครบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับก็เลยเรียก
อ๋อมีเหตุผลอยู่
กขเจ็ดสิบสองนะครับเป็นข้าวพื้นพันธุ์พิโลกครับก็จะ เพิ่งเพิ่งรับรองพันธุ์ข้าวไปเนาะก็
อ่าครับ
แต่เพิ่งขยายพันธุ์อันนี้เป็นของอาจารย์ อาจารย์วราพงศ์นะครับเขาได้
อืม
พันธุ์มาจาก ผู้ขยายโดยตรงนะครับ
อืม
จากบางระกำเนาะอ่า
ครับ โอ้โหดีเนาะอ่าอันนี้ลองลองลองนับนะลองนับนะ กี่กี่ต้น
อ่าเดี๋ยวนะครับ นับเลยนะหนึ่ง
อ่า
สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบก็นับน้องต้นน้อย
นับครับนับครับตามปกติ
สิบนะครับสิบละ
เดี๋ยวเขาก็ใหญ่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
เออ
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
โอ้โหหนึ่งกอมีสามสิบเอ็ดต้นนาดำ
ต้น นะครับ อ่า แต่ว่ายังเขายังสามารถแตกกอได้อีกเพราะว่าช่วงนี้อยู่ช่วงระยะแตกกอเนาะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยรอบสองแตกเพิ่มอีกครับตอนนี้ก็ยังแบบว่า
อ๋อ
ยังเห็นพื้นน้ำอยู่ คาดว่าเดี๋ยวพอถึงระยะแตกกอจริงก็น่าจะ แตกกอเต็มนานะครับ
อืม
อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปดูต่อจากนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็น อ่า ตอนนี้ข้าวเริ่มบิดแล้ว เต็มนาเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่า อ๋ออันนี้ยังอนุอ่ายังวัยรุ่นเนาะ
อ่า
เลยพ้นจากอนุบาลแล้วละ
อ่า ช่วงแตกกอแล้วต้น
นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามเนาะ
อืม
นะครับในครั้งต่อไป
เนี่ยโอ้โหนี่
โอเค
ราก
<laughs> เป็นศอกเลยนะ
รากยาวนะครับ รากยาว
อ๋อกินปุ๋ยได้ดี
อ่า รากคืบหนึ่ง ต้นคืบหนึ่งใบ
อ๋อทรงทรงสวย
คืบหนึ่งอ่า ก็ เป็น balance ที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ผลที่ได้จากการใช้ปุ๋ยกุหลาบแดงของเรานะครับ มาลองใช้กันเนาะ อ่า ใครยังไม่เคยใช้นะครับ ใช้ดีแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับ ไม่ใช่ขายทิ้งขายขว้างนะครับ เราติดตามผลตลอดนะครับ มาจนเบื่อ <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมใช้กุหลาบแดงกันนะครับ ครับ